อยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์การศึกษารวมมาให้แล้วแบรนด์ดัง สังคมยังต้องการคนเก่งดังนั้นธุรกิจการศึกษายังเป็นอีกการลงทุนที่ตอบโจทย์ได้อย่างดีพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องการเห็นลูกหลานมีความรู้ความสามารถ อย่างไรก็ดีการลงทุนแฟรนไชส์การศึกษาจำเป็นต้องเลือกให้เหมาะสม ซึ่งปัจจุบันมีหลากหลายแฟรนไชส์พร้อมสนับสนุนผู้ลงทุนอย่างดี ทั้งอุปกรณ์หลักสูตรการสอนการฝึกอบรม ที่สำคัญแฟรนไชส์การศึกษาเหล่านี้ล้วนแต่เป็นแบรนด์ดังที่มีคนรู้จักทั่วประเทศ หนึ่ง MU Tutor พี่มหิดลติวเตอร์ โรงเรียนกวดวิชา MU Tutor โดยทีมงานพี่มหิดลติวเตอร์ ควบคุมโดยกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการยอมรับอย่างมากในด้านของคุณภาพการติวเข้า สอบตรง สอบโควต้า และเป็นแฟรนไชส์ที่ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย เช่น รางวัลโล่แฟรนไชส์ยอดเยี่ยม ที เอฟ คิว เอ สองพันสิบสอง และคุณภาพมาตรฐานแฟรนไชส์แห่งปี สองพันสิบสอง และรางวัล Excellent Thai Franchise สองพันสิบห้า ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน แปดหมื่นเก้าพัน บาท สัญญา สามบวกหนึ่ง ปี งบการลงทุน สี่แสน ถึง หนึ่งล้านสองแสน บาท การลงทุนมีหลากหลายรูปแบบเลือกได้ตามต้องการ โดยมีการฝึกอบรมก่อนการเริ่มธุรกิจ พร้อมเทรนครูผู้สอนให้เป็นอย่างดี รวมถึงการส่งเสริมด้านการตลาดและพัฒนาหลักสูตรการสอนให้อย่างต่อเนื่องด้วย สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง